สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะสำหรับวันนี้นะคะทุกคนพอจะมาแนะนำประกันค่ะเพื่อลดหย่อนภาษีกันนะคะสำหรับช่วงปลายปีแบบนี้ค่ะทุกคนประกันแต่ละแบบนะคะมันมีอะไรบ้างมันแบ่งไปออกเป็นอะไรบ้างนะคะแล้วก็เราเนี่ยสามารถใช้ในส่วนไหนบ้างเพื่อนำมาลดหย่อนภาษีได้บ้างนะคะซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยเรามาสรุปให้ฟังกันค่ะแต่ว่าก่อนอื่นนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วแล้วก็ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะส่วนถ้าวันนี้นะคะใครอยากรู้แล้วว่าประกันเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะที่เราสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้เดี๋ยววันนี้เรามาสรุปให้ฟังกันค่ะไปฟังกันได้เลยในช่วงปลายปีแบบนี้นะคะหลายๆคนเองนะคะก็คงอยากจะซื้อประกันนะคะเพื่อนำไปเป็นส่วนลดทางภาษีค่ะทุกคนโดยในส่วนลดทางภาษีจะมีอะไรบ้างนะคะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะโดยพอนะคะขอแบ่งออกเป็น2ส่วนด้วยกันนะคะนั่นก็คือส่วนของ 100,000 บาทแรกค่ะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะคะคือส่วนของ 200,000 บาทนั่นเองค่ะทุกคนโดยสิ่งที่เรานะคะจะนำมาลดหย่อนภาษีได้นะคะนั่นก็คือเบี้ยประกันที่เราจ่ายไปในแต่ละปีนั่นเองค่ะโดยถ้าเรานะคะมีการจ่ายประกันปีไหนนะคะก็สามารถลดหย่อนได้ในปีนั้นนั่นเองค่ะทุกคนโดยอย่างที่พลอยบอกไปแล้วนะคะพลอยก็ขอไปเริ่มต้นกับส่วนแรกกันก่อนนะคะก็คือส่วนของ 100,000 บาทแรกที่เราสามารถนำมาลดหย่อนได้เนี่ยในส่วนนี้นะคะจะเป็นส่วนที่จะมีทั้งประกันชีวิตนะคะบวกด้วยประกันสุขภาพค่ะทุกคนโดยประกันชีวิตเนี่ยก็จะต้องไม่เกิน 100,000 บาทนะคะบวกด้วยประกันสุขภาพอีกไม่เกิน 25,000 บาทค่ะทุกคนในส่วนของประกันชีวิตนะคะทุกคนในส่วน 100,000 บาทแรกนะคะก็คือถ้าเราเนี่ยเกิดเสียชีวิตไปนะคะเราเนี่ยก็จะได้รับเงินนั่นเองค่ะโดยตัวประกันชีวิตตัวนี้นะคะเราเนี่ยสามารถนำมาลดหย่อนภาษีได้ไม่เกิน 100,000 บาทค่ะโดยในส่วนของตัวประกันชีวิตนะคะก็จะแบ่งหมวดหมู่ย่อยออกไปได้อีกนะคะก็จะมีประกันชีวิตแบบตลอดชีพค่ะตัวที่2นะคะเป็นประกันชีวิตแบบชั่วระยะเวลาประกันชีวิตตัวที่3นะคะเป็นประกันชีวิตแบบสะสมทรัพย์นะคะแล้วก็ประกันในส่วนที่4เนี่ยจะเป็นประกันที่ชื่อว่า Unit Link นั่นเองค่ะโดยประกันส่วนแรกนะคะก็จะมีประกันชีวิตอย่างที่พลอยบอกไปแล้วเนาะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งค่ะทุกคนจะเป็นส่วนของประกันสุขภาพค่ะแต่ว่าตัวประกันสุขภาพตัวนี้นะคะจะสามารถนำมาลดหย่อนได้ไม่เกิน 25,000 บาทนะคะทุกคนถ้าเราเนี่ยเกิดมีการซื้อประกันสุขภาพที่มากกว่านั้นนะคะอาจจะ 30,000 บาทอย่างเงี้ยค่ะเราเนี่ยก็จะสามารถนำมาลดหย่อนได้เพียงแค่ 25,000 บาทเท่านั้นนะคะทุกคนนะโดยตัวประกันชีวิตนะคะบวกประกันสุขภาพเนี่ยจะต้องไม่เกิน 100,000 บาทนั่นเองค่ะในการที่เราเนี่ยจะสามารถนำมาลดหย่อนภาษีได้นั่นเองค่ะโดยถ้าเพื่อนๆฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะก็หลายๆคนนะคะก็คงจะถามว่าแล้วฉันเนี่ยควรจะต้องซื้อประกันแบบไหนดีนะคะทุกคนอันนี้นะคะเราก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วการซื้อประกันเนี่ยนะคะก็คือมันจะต้องเป็นไปตามจุดมุ่งหมายของเราค่ะคือเราต้องรู้ก่อนว่าเราเนี่ยจะซื้อประกันแต่ละอันไปเพื่ออะไรนะคะโดยสิทธิประโยชน์ทางภาษีเนี่ยมันก็เป็นเพียงแค่ส่วนเสริมเข้ามานะคะที่เราจะได้รับเท่านั้นเองนะเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่คิดว่าเฮ้ยฉันจะต้องเลือกประกันยังไงดีนะคะพลอยก็แนะนำว่าให้เราเนี่ยหาจุดประสงค์ในการที่เราเนี่ยจะซื้อประกันก่อนว่าเราจะซื้อไปเพื่ออะไรนะคะทุกคนนะอย่างถ้าสมมุติว่าเป็นพวกประกันชีวิตอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเราอาจจะต้องดูก่อนว่าถ้าเรามีจุดประสงค์ว่า ถ้าเราเกิดเสียชีวิตไปแล้วแล้วเราอยากให้พ่อแม่ของเราเนี่ยมีเงินเหลือนะคะทุกคนนะเราก็อาจจะทำประกันชีวิตที่มีมูลค่าสูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าจะเป็นประกันแบบที่2ประกันแบบสะสมทรัพย์นะคะทุกคนก็อาจจะเป็นเฉพาะสำหรับใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยฉันเก็บออมไม่เก่งเลยนะคะทุกคนนะก็อาจจะมาเก็บออมในประกันสะสมทรัพย์ละกันฉันจะได้ขยันในการออมนะคะทุกคนนะนอกจากนี้เนี่ยประกันแบบสะสมทรัพย์เนี่ยยังทำให้เราเนี่ยรู้เลยนะว่าเราเนี่ยจะได้เงินกลับคืนมาเมื่อไหร่นะคะแล้วก็ผลตอบแทนที่เราจะได้รับเนี่ยตอนที่เราอายุเยอะๆแล้วเนี่ยคือเท่าไหร่นั่นเองค่ะหรือว่าอันที่3ค่ะทุกคนคือตัวประกันสุขภาพนะคะทุกคนนะประกันสุขภาพเราก็อาจจะต้องถามตัวเองก่อนว่าประกันสุขภาพแบบไหนที่มันเหมาะกับเราจริงๆนะคะทุกคนนะบางคนนะคะอาจจะบอกว่าฉันอยากทำประกันสุขภาพที่มีราคาแพงๆเลยนะคะเพื่อให้เราเนี่ยได้รับสิทธิ์ในการรักษาสุขภาพในโรงพยาบาลที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้มันก็อาจจะต้องแล้วแต่จุดประสงค์ของเรานะคะทุกคนนะโดยส่วนที่นำมาลดหย่อนภาษีได้เนี่ยก็เพียงส่วนเสริมที่ก็ถือว่าดีคูณ2ไปนั่นเองค่ะทุกคนหรือว่าจะเป็นประกันประเภทสุดท้ายนะคะอย่างประกันประเภท Unit Link เนี่ยอย่าง Unit Link เองนะคะก็เป็นประกันรูปแบบใหม่นะที่เพิ่งมาเลยนะคะทุกคนก็จะเป็นประกันนะคะที่ทำให้เราได้ทำทั้งประกันชีวิตนะคะบวกด้วยการลงทุนเข้าไปด้วยนั่นเองนะคะซึ่งประกันประเภท Unit Link นี้เองนะคะเรานะคะอาจจะต้องมีการปรึกษานะคะกับตัวแทนหรือที่ปรึกษาทางการเงินก่อนนะคะที่เราจะทำการซื้อให้แน่ใจว่าอ๋อโอเคในส่วนนี้สามารถนำไปลดหย่อนได้หรือว่าส่วนไหนไม่สามารถนำไปลดหย่อนได้นะคะในของประกันประเภท Unit Link นั่นเองเพราะฉะนั้นนะคะถ้ามีคนถามว่าเฮ้ยแล้วฉันเนี่ยควรจะซื้อประกันรูปแบบไหนดีนะคะพลอยก็แนะนำว่าให้เราดูก่อนว่าวัตถุประสงค์ที่เราต้องการซื้อประกันตัวนั้นนะคะเพื่ออะไรแล้วสิทธิประโยชน์ทางภาษีอันเนี้ยให้เราคิดเสมือนว่านะคะมันเป็นเหมือนส่วนเสริมนะคะที่เราจะได้รับมานั่นเองค่ะทุกคนซึ่งอันนี้นะคะทุกคนก็จะเป็นส่วนนะคะของก้อน 100,000 บาทแรกนะคะที่เราสามารถลดหย่อนภาษีได้นั่นเองค่ะส่วนของ 200,000 บาทหลังนะคะทุกคนนั่นก็คือประกันบำนาญนั่นเองค่ะโดยประกันบำนาญตัวนี้นะคะทุกคนนะคือเราเนี่ยสามารถนำมาลดหย่อนได้สูงสุดเนี่ยถึง 200,000 บาทเลยค่ะโดยตัวประกันบำนาญตัวนี้นะคะพอต้องบอกก่อนนะว่าเขาเนี่ยอาจจะมีระยะเวลาการทำจ่ายที่นานนะคะหมายถึงว่าเราเนี่ยอาจจะต้องจ่ายประกันตัวนี้เนี่ยในระยะเวลาที่ยาวนานนะคะแล้วก็เวลาที่เราจะได้รับเงินคืนเนี่ยก็ค่อนข้างยาวนานเช่นเดียวกันค่ะซึ่งกว่าเราจะได้รับเงินคืนของประกันประเภทบำนาญเนี่ยเราอาจจะได้รับตอนช่วงอายุ 55 ปีนะคะหรือบางกรมธรรม์เนี่ยอาจจะยาวไปถึง 60 ปีกันเลยนะคะถึงจะได้รับผลตอบแทนออกมาค่ะโดยประกันประเภทบำนาญตัวนี้นะคะเขายังมีเงื่อนไขว่าเราเนี่ยจะได้รับสิทธิ์ในการลดหย่อนนะคะ 15% ค่ะทุกคนตัวอย่างเช่นนะคะเพื่อนๆถ้าเราเนี่ยมีรายได้1ล้านบาทนะคะแล้วเราเนี่ยนำไปคูณกับ 15% เนาะส่วนที่เราจะสามารถนำมาลดหย่อนภาษีได้ก็คือ 150,000 บาทนั่นเองค่ะแต่อย่างที่พลอยบอกไปแล้วนะคะทุกคนว่าประกันประเภทบำนาญเนี่ยจะสามารถลดหย่อนเนี่ยได้สูงสุดถึง 200,000 บาทนั่นเองนั่นก็คือถ้าเราเนี่ยมีรายได้นะคะที่ขยับขึ้นไปเนาะตัวนี้ค่ะมันก็อาจจะทำให้เราเนี่ยสามารถลดหย่อนได้สูงสุดถึง 200,000 บาทตามเงื่อนไขนั่นเองค่ะโดยข้อดีนะคะของประกันบำนาญตัวนี้นะคะมันก็คือข้อดีข้อแรกเลยนะคะก็คือ มันเนี่ยก็จะสร้างวินัยนะคะให้เราเนี่ยมีการเก็บออมอย่างที่พอบอกไปแล้วเนอะว่าเราเนี่ยจะต้องจ่ายในระยะเวลาที่ยาวนานนะคะแล้วกว่าเราจะได้ผลตอบแทนเนี่ยก็คืออายุค่อนข้างเยอะแล้วนะแต่ว่าข้อดีของมันค่ะก็คือถ้าเราเนี่ยมีเงินตอนที่เราอายุเยอะแล้วนะคะเราเนี่ยก็จะได้พ่วงออกมาเป็นพวกสวัสดิการเวลาที่เราเกษียณนั่นเองค่ะทุกคนซึ่งถือว่าดีมากๆเลยนะนอกจากนี้ค่ะเขายังมีข้อดีในข้อที่2นะคะคือประกันบำนาญตัวนี้ค่ะมันจะค่อนข้างยืดหยุ่นค่ะเพื่อนๆโดยที่เรานะคะสามารถโยกเงินนะคะจากตัวเงินบำนาญตรงนี้ค่ะทุกคนไปไว้ในส่วนแรกของ 100,000 บาทแรกได้ด้วยบอกเลยนะคะว่ามันมีความยืดหยุ่นมากๆนะคะทุกคนนะและนี่นะคะทุกคนก็เป็นประกันนะคะในส่วน 100,000 บาทแรกกับ 200,000 บาทแรกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราลองศึกษาเข้าไปดีๆนะคะทุกคนหรือว่าปรึกษากับตัวแทนหรือที่ปรึกษาทางการเงินเนี่ยพลอยบอกเลยนะคะว่าเราเนี่ยจะสามารถลดหย่อนภาษีเนี่ยได้สูงสุดถึง 300,000 บาทเลยค่ะโดยแต่ละตัวประกันนะคะก็จะมีรายละเอียดยิบย่อยลึกลงไปนะเพราะฉะนั้นนะคะเวลาที่เราจะทำประกันหรือว่าอยากทำประกันเพื่อลดหย่อนภาษีอะค่ะก็อย่าลืมที่จะลองปรึกษานะคะตัวแทนหรือที่ปรึกษาทางการเงินนะคะเพื่อให้เราเนี่ยเข้าใจนะคะลึกลงไปนะคะก่อนที่เรานะคะจะทำการประกันนะคะแล้วก็ได้สิทธิ์ในการรับลดหย่อนภาษีด้วยนั่นเองค่ะโดยพลอยนะคะขอบอกเงื่อนไขนะคะในการที่เราเนี่ยจะใช้สิทธิ์ประกันนะคะสูงสุด 300,000 ตัวนี้นะคะเพื่อนำไปลดหย่อนภาษีได้ค่ะโดยเงื่อนไขสำคัญเลยนะคะเพื่อนๆที่พออยากจะให้ทุกคนดอกจันเอาไว้เลยนะโดยเงื่อนไขนะคะเพื่อนๆก็คือตัวกรมธรรม์ที่เราซื้อนะคะจะต้องมีระยะความคุ้มครองนะคะครอบคลุมเกินกว่า 10 ปีนะคะเพื่อนๆนะสำหรับใครที่ซื้อแล้วมันมีระยะความคุ้มครองไม่ถึง 10 ปีค่ะทุกคนตัวนี้เราจะไม่สามารถนำมาลดหย่อนภาษีได้นะคะแต่ว่าสำหรับใครที่คิดแล้วว่าฉันเนี่ยจะซื้อประกันที่เป็นระยะเวลาค่อนข้างยาวนานนะคะแบบระยะความคุ้มครองยาวไปจนถึง 10 ปี ตัวนี้เราสามารถใช้สิทธิ์ในการลดหย่อนภาษีได้นั่นเองค่ะคืออันนี้เนี่ยรวมทั้งตัว 100,000 บาทแรกนะคะแล้วก็ 200,000 บาทหลังเลยคือเงื่อนไขตัวนี้นะคะครอบคลุมทั้ง2อันเลยนะเพราะฉะนั้นใครที่รู้สึกว่ากำลังแบบเฮ้ยสนใจตัวประกันอยากซื้อประกันนะคะเพื่อที่เราเนี่ยจะสามารถไปใช้สิทธิประโยชน์ในการลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะคะอย่าลืมนะคะศึกษาเราก็ดูเงื่อนไขในส่วนนี้หรือว่าถ้าใครรู้สึกว่าอยากได้ที่ปรึกษานะคะพอก็อยากมาแนะนำนะคะตัวแทนประกันและที่ปรึกษาทางการเงินนะคะจากทาง AIA นั่นเองนะคะซึ่งถ้าวันนี้เนี่ยใครรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากลองปรึกษาอยากลองวางแผนนะคะทุกคนนะก็สามารถที่จะปรึกษากับตัวแทนแล้วก็ที่ปรึกษาทางการเงินจาก AIA ได้เลยค่ะโดยวันนี้นะคะพลอยก็มีการทิ้งลิงก์นะคะเอาไว้ให้เพื่อนๆที่ด้านล่างในตัว description นะคะแล้วเดี๋ยวพลอยทิ้งไว้ให้ในคอมเมนต์ด้วยนะซึ่งเพื่อนๆเองนะคะก็สามารถนะคะกดที่ลิงก์นะคะแล้วก็กรอกแบบฟอร์มได้เลยนะโดยในตัวแบบฟอร์มนะคะก็จะมีการสอบถามเบื้องต้นเล็กน้อยนะคะแล้วเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถทิ้งข้อมูลการติดต่อไว้ได้เลยนะคะเพื่อให้ทางตัวแทนหรือที่ปรึกษาทางการเงินเนี่ยโทรกลับมาหาเรานั่นเองค่ะทุกคนขั้นตอนจะต้องทำยังไงบ้างนะคะเดี๋ยววันนี้เนี่ยพลอยลองเปิดตัวแบบฟอร์มให้เพื่อนๆดูกันเลยไปดูกันได้เลยค่ะด้านล่างตามที่พลอยบอกแล้วค่ะเพื่อนๆเราจะมาโผล่สู่หน้าเดียวกันในหน้านี้เลยนะ ซึ่งอันนี้นะคะก็จะเป็น how to นะคะลดหย่อนภาษีแบบจุใจนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะก็จะเป็นแบบฟอร์มนะคะ จะมีข้อคำถามเล็กๆ น้อยๆค่ะทุกคนเพื่อให้ทางตัวแทนและที่ปรึกษาทางการเงินนะคะ สามารถเข้าใจเราได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถวางแผนให้เราได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ก็อันนี้นะคะก็จะเป็นคำถามอันแรกเลยว่าปัจจุบันเนี่ยคุณลดหย่อนภาษีครบหรือยังนะคะ ก็คือครบ 300,000 อย่างที่พลอยบอกไปนะคะเพื่อนๆก็สามารถตอบไปได้เลยนะอย่างของพลอยนะคะพลอยไม่เคยวางแผนการลดหย่อนมาก่อนอย่างเงี้ยค่ะ ก็ติ๊กไปได้เลยนะ ข้อต่อมาค่ะก็คือคุณมีความสนใจในหุ้นนะคะ หรือกองทุนหรือไม่นะคะอันนี้เราก็ตอบไปตามความเป็นจริงได้เลยนะคะ คุณมีโรคประจำตัวหรือไม่ถ้ามีก็คือโปรดระบุนะคะ เพื่อนๆก็ระบุไปได้เลยทีนี้นะคะก็จะเป็นข้อคำถามแล้วค่ะ หากต้องการวางแผนให้เหมาะกับตัวคุณนะคะ เพื่อนก็สามารถเลือกได้เลย คุ้มครองความสามารถในกรณีที่ท่านต้องจากไปนะคะ อันนี้เราเลือกไว้ให้มากหรือน้อย เพื่อนๆก็กดไปได้เลยนะคะเนาะแล้วก็เงินเก็บเงินออมนะคะ ลงทุนหลังเกษียณเนี่ยเราต้องการให้มีมากน้อยแค่ไหนเพื่อนๆก็เลือกไปได้เลยนะคะ เป็นระดับตั้งแต่มากสุดไปน้อยสุดเนาะหลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆก็สามารถกดคำว่าถัดไปได้เลยค่ะพอเรากดถัดไปแล้วนะคะ ในหน้าที่ 2 ค่ะทุกคนจะให้เรานะคะกรอกข้อมูลเป็นชื่อนามสกุลนะคะ อายุของเราเบอร์โทรศัพท์นะคะแล้วก็อาชีพ แล้วก็ระบุนะคะรายได้พอเรากรอกข้อมูลในหน้านี้เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆก็กดถัดไปได้เลยนะคะ แล้วทีนี้นะคะเราก็กดคำว่าส่งอีกหนึ่งครั้งค่ะเพื่อนๆเท่านี้นะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็รอได้เลยนะคะ ก็คือรอให้ทางตัวแทนแล้วก็ที่ปรึกษาทางการเงินจาก AIA นะคะโทรติดต่อกลับมาหาเรานั่นเองนะคะแล้วเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถพูดคุยนะคะแล้วก็สอบถามได้เลยเกี่ยวกับการวางแผนภาษีนะคะ ซึ่งสิ้นปีแบบนี้นะคะ หลายๆคนก็คงอยากวางแผนภาษีกันแล้วนะคะ ก็สามารถไปที่ลิงก์ด้านล่างตามที่พลอยบอกได้เลยนะคะกรอกแบบฟอร์มเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้ทางตัวแทนและที่ปรึกษานะคะจาก AIA เนี่ยพอจะทราบเกี่ยวกับตัวเราเล็กๆ น้อยๆนะคะแล้วก็เพื่อที่เขาเนี่ยจะได้โทรกลับมาแล้วก็พูดคุยวางแผนให้เราถูกนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะพลอยก็เอาข้อมูลดีๆมาฝากกันเอาไว้เท่านี้ค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ของพลอยนะคะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันเอาไว้ด้วย ส่วนถ้าใครนะคะอยากให้พลอยทำคลิปอะไรเพิ่มเติมอีกเนี่ยคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะทุกคนพลอยก็ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย